สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระอพยพบทที่ 38 นะครับ ข้อที่ 11 ถึง 31 เป็น รวบรวมนะครับและรายงานถึงโลหะที่เอามาใช้ในการสร้างเต็นท์นะครับหรือพลับพลาสักขีพยาน ซึ่งมีทั้งทองคำเงินและทองสำริด พี่น้องครับสิ่งที่เราเองนั้นได้เห็นก็คือว่าทุกคนเองนั้นได้ร่วมใจกันและทำในสิ่งที่พระยาเวห์เองนั้นได้ทรงตรัสสั่งโมเสสเอาไว้อย่างสัตย์ซื่ออย่างเต็มกำลังอย่างสุดความสามารถและจากทุกสิ่งที่พวกเขาเองนั้นมีได้มอบถวายแด่พระเจ้า ในส่วนของของถวายไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินและทองสำริดเราเองนั้นจะเห็นลักษณะของการถวายอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือการถวายทองคำและทองสำริดเองนั้นเนี่ย พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุว่า แต่ละคนเองนั้นให้เท่าไหร่พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุแสดงว่าการถวายทองคำและทองสำริดเองนั้นเนี่ยก็เป็นการถวายด้วยใจสมัครนะครับ ส่วนเงินนะครับการถวายเงินเองนั้นเข้ามาเองนั้นจำนวนเยอะนะครับ 3,000 กว่ากิโลนะแต่สิ่งที่เราเองเห็นลักษณะของการถวายเงินก็คือทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัว <coughs> นะครับก็จะต้องมีส่วนการถวายคนละ6ขีด6กรัมนะครับ6กรัมนะครับในจำนวน 3,000 กว่ากิโลคนละ6กรัมเองนั้นก็ถือว่าน้อยนะครับแต่ทุกคนมีส่วนเท่ากันมีส่วนร่วมกันในการถวายในครั้งนี้เช่นเองในมุมของการถวายเองนั้นมีทั้งสองส่วนคือส่วนที่ทุกคนเองนั้นต้องถวายนะครับกับส่วนที่ถวายด้วยใจสมัครนะในชีวิตคริสเตียนเองนั้นมีส่วนอะไรที่ต้องถวายก็คือว่า1อย่างถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะครับ การถวาย10ลดนี่คือส่วนที่เราต้องถวายนะครับและส่วนอื่นนะครับก็คือถวายด้วยใจสมัครอย่างเช่นถวายส่วนร่วมในพระราชกิจ ส่วนร่วมในคริสตจักรส่วนร่วมต่างๆนะครับ <coughs> หรือเป็นการถวายช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับหรืองานต่างๆในคริสตจักรเช่นเองพี่น้องครับ หัวใจแห่งการถวายเป็นสิ่งที่สำคัญเราไม่ได้ถวายเพราะถูกบังคับให้ถวายแต่การถวายคือการเข้ามามีส่วนร่วมการตระหนักถึงพระคุณการตระหนักถึงพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ทรงโปรดมีนะครับและเป็นการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในการกระโดด และนำตัวเองเข้ามามีส่วนนะครับไม่เพียงแค่เป็นกองเชียร์แต่นำสิ่งที่ตัวเองนั้นมียื่นมอบถวายแด่พระเจ้าเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับอย่างเช่นเวลาที่เราเองนั้นเนี่ยคนที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมครับและคอนเสิร์ตนั้นมีความคุณค่ามากๆเลยมีความสำคัญมากๆเลยเขาจะต้องเอาเงินไปแลกเพื่อที่จะได้ตั๋วในการเข้าไปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของคอนเสิร์ตนั้นและเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศแห่งความทรงจำในคอนเสิร์ตนั้นเช่นเดียวกันครับและมากยิ่งกว่านั้นอีกคือการที่เราเองนั้นได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระเจ้าเราจะใช้อะไรซื้อครับเราจะใช้อะไรซื้อตั๋วนั้นครับก็คือหัวใจแห่งการมอบถวายแด่พระองค์หัวใจที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เพราะฉะนั้นเอง เราจะแลกด้วยอะไรครับแลกด้วยสิ่งที่เรามีครับและมอบถวายแด่พระเจ้าและเข้ามาอยู่ใน บรรยากาศหรือเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระองค์ ขอหนุนใจพี่น้องที่เราจะมีหัวใจแห่งการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้ามอบถวายชีวิตของเราในการที่เราจะมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นด้วยความสามารถด้วยกำลังด้วยเวลาด้วยทรัพย์ที่เรามี ถวายแด่พระองค์ เพราะเรารู้ว่าเราเป็นของพระองค์และเราปรารถนาที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในพันธกิจของพระองค์ ขอพระเจ้าได้อวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องที่เราจะสัตย์ซื่อในการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระองค์และดำเนินชีวิตแห่งการมอบถวายแด่พระองค์ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ